แม่คร
สวัสดีค่ะ
ปู่ ดำนำโชคสวัสดีครับ
ค่ะ
ปู่ดำนำโชค
ปู่ดำนำโชคเนาะมื้อนี้ก็สินำโชคอยู่ ผู้ใดอยากได้ลาวก็ไปหาปู่ดำนำโชคเด้อ ค่ะกะ FC ก็คงสิได้เลขหลักไปแล้วเนาะค่ะส่วนเลข1กับเลข0เนาะค่ะยังตัดบ่ทันได้ขาดเด้อค่ะระหว่าง0กับ1บ่แม่นตัวตัดเด้อค่ะ1กับ0นี่บ่แม่นตัวตัดเด้อค่ะเป็นตัวที่ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมา จังสี่เนาะค่ะคือ
อยู่ระหว่างการพิจารณา
ค่ะ
นะครับเนาะ
1 1 1กับ0นี่ ถ้า0อยู่1 1จะหลุดเนาะค่ะหมายถึงว่า1จะบ่มาคัน0อยู่1อยู่0กะสิหลุดแต่อันนี้บ่แม่นตัวตัด ฟังดีๆเด้อค่ะไม่ใช่ตัวตัดแต่ถ้า1มาอยู่ตรงนี้0ก็สามารถไปจับกับเลขหลัก ในนี้ได้จังเสียนไหมค่ะถ้า0อยู่1ก็สามารถมาจับอยู่ได้อยู่ในนี้อีกจังเสียนไหมค่ะ ไม่ใช่ตัวตัดนะคะ1กับ0ไม่ใช่ตัวตัดนะคะ วันพระนี่เนาะค่ะวันพระนี่แม่ครู่จะเฮ็ดตัวขึ้นให้เนาะค่ะเฮ็ดขึ้น เลข2ตัวขึ้นให้เนาะค่ะ เลขของปู่ดำเนาะค่ะเลขของปู่ดำก็สิมี2มี5มี8มี3เนาะค่ะ สามารถวิ่งกันได้นะคะวิ่งกันได้ใน4ตัวนี้เนาะค่ะใน4ตัวนี้ เราสามารถไปได้52เนาะค่ะ25จังสี่ก็ได้เนาะค่ะแล้วก็2882หรือว่า5885จังสี่ก็ได้เนาะค่ะแล้วก็3553จังสี่ก็ได้เนาะค่ะ3883จังสี่ก็ได้คือวินเอาเนาะค่ะ ส่วน28นี่เนาะค่ะออกเล่าไปแล้ว28เนาะค่ะ เลขชุดนี้เนาะค่ะถ้า FC ผู้ใดที่ ชอบกินตำลาวเด้อค่ะ สามารถไปลาวได้เลยเนาะค่ะสามารถไปลาวได้เลยเพราะว่าเลขของปู่ดำเนาะค่ะเพิ่นไปได้ทั้งลาวแล้วก็ เป็นพวก ออมสินหรือธกสเนาะค่ะไปได้เพราะว่างวดที่แล้วธกสของเพิ่นเข้า3ตัวแล้วก็2ตัวพร้อมเนาะค่ะอยู่ใน4ตัวนี่ออกเบิดทุกตัวเนาะค่ะมันจะเป็น059บ่คะ ที่ออกเนาะค่ะ059แล้วก็07เนาะค่ะไปออกธกส เนาะค่ะ อันนี้เนาะค่ะมือนี้สามารถไปเล่าได้แต่ว่าอันนี้เป็นรัฐบาลไทยนะ ของวันที่16เดือน8เด้อค่ะ65เนาะค่ะเลข4ตัวสามารถวิ่นไปได้เนาะค่ะเลขเพิ่นวงให้อยู่ที่3 5 8แต่ส่วนตัวแม่ครู่จะเอา8ไว้หลักร้อยเนาะค่ะถ้าวินไปเนาะค่ะจะเอา8 853จังซี่เนาะค่ะหรือเนาะค่ะหรือเอา538เนาะค่ะ538เลยจังซี่ก็ได้เนาะค่ะถ้าผู้ใดชื่นชอบเนาะค่ะ ซึ่งให้ทุกคน ดูให้ดีเด้อค่ะ งวดก่อนกับงวดที่ผ่านมา4หลักร้อยเนาะค่ะ4หลักร้อยมา2เทือเด้อค่ะงวดก่อนพูนเนาะค่ะ หลักร้อยมา2เทือเนาะค่ะ อันนี้5เนาะค่ะจะมาอีกรอบบอสำหรับหลักร้อย เนาะค่ะถ้าผู้ใดชื่นชอบแต่ส่วนตัวแม่ครู่ชื่นชอบอยู่ที่853เนาะค่ะ วิ่นไปเนาะค่ะแต่ตอนนี้แม่ครู่เห็นว่าเลขตัว3553นี่ค่อนข้างดังมากแล้วเนาะค่ะ ดังมากๆเนาะค่ะดัง ถ้าผู้ใดสามารถหยิบจับลอตเตอรี่ได้นี่หยิบไปเลยค่ะ มื้อนี้แม่ครู่ก็ไปเอามาแล้วนะคะไปเฮ็ดบุญมากับไปจับเอาเนาะค่ะ3553แล้วก็7337อีกชุดหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็8338เนาะค่ะเป็นหยัง แม่ครู่ถึงได้เฝ้าจับเนาะค่ะเราปล่อยเลขวันแรกเนาะค่ะ แม่ครู่ได้เอาลงกลุ่มแล้วก็ปล่อยลงคำผ้าผ้าโชคแล้วก็ ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะได้ลงแล้วแม่ครู่ก็เลยลองเอาไปเสี่ยงเมืองว่าเลขตัวนี้อาจจะเข้าบ่เนาะค่ะ แม่ครู่ฝันว่าจะไป เฮ็ดอีหยังสักอย่างนี่ล่ะกับครอบครัวเนาะค่ะกับตระกูลกของเนาะค่ะ ที่นี่ มีญาติผู้นึงที่เป็นแม่ยิ่ง เพิ่นเอาเด็กน้อยมาฝากเนาะค่ะเพิ่นว่าอุ้มเด็กน้อยไว้ทาแน่ สิไปเฮ็ดธุระสิไปซื้อของเพิ่นว่าแม่ครู่ก็เลยอุ้มละเอามานั่งตักจังซี่ล่ะค่ะเอามาตั้งตักอุ้มไว้จังซี่เนาะค่ะ เด็กน้อยผู้นั้นน่ะขี่ใส่แม่ครู่ไหม ขี่ใส่แม่ครู่แม่ครู่ก็เลยว่าโอ้ยอุ้มข้าวเดียวนึงก็ขี่ใส่แล้วว่าซั่นแม่ครู่ว่า
ครับ
บัดนี้แม่เพิ่นมาแม่ครู่ก็เลยเอาลูกเพิ่นน่ะให้ แม่เพิ่นอุ้มกลับคืนก็เลยบอกว่ามันขี้ว่าจังซี่ แต่ขี้ที่ติดแม่ครู่น่ะแม่ครู่บ่ขี้เดียดเลยแม่ค่ะเอามือปัดออกจังซี่แม่ ในความฝันเนาะค่ะคือเอาปัดออกซื่อๆ โดยที่บ่รังเกียจส่วนตัวแล้วแม่ครู่ค่ะฝันเห็นแบบนี้เนาะค่ะ ฝันเห็นแบบนี้นะว่าได้เอามือปัดนะ มันจะ เลขมันจะเข้าแล้วจังซี่แม่ค่ะแต่ขันแม่ครู่รังเกียจนะคือเลขบ่ติดเลยเนาะค่ะ
เรียกว่าเขาบ่ติดเลยนะครับเนาะ
ค่ะเลขจะบ่เข้าบ่ติดแต่อันนี้แม่ครู่บ่ได้รังเกียจเนาะค่ะบ่ได้รังเกียจเด็กน้อยผู้นั้นเนาะค่ะ แล้วก็บ่ได้รังเกียจว่าเขาขี่เขาเหี่ยวใส่จังซี่แม่ค่ะแม่ครู่ก็เลยมีความรู้สึกว่า เลขชุดนี้ น่าจะเข้าอยู่ในคู่ใดคู่หนึ่งจังเสียนเนาะค่ะแต่ สำหรับผู้ที่ชอบยังชอบเลขตัดของปู่ดำเนาะค่ะแม่ครู่เสือเนาะค่ะ 100% เต็ม บางคนเนาะค่ะบางคนที่เอาเลขตัดเพิ่นไป บางคน ที่เอาไปตัดบางที่รับรองว่าอาจจะไม่41หรือ49ก็ได้อาจจะเป็น4อย่างอื่นเขาก็เลยว่า มันประหยัดต้นทุนแม่ครู่จังหนูชอบ45หรือว่าหาไอเป็น4ตัวอื่นที่บ่แม่น49 41เนี่ยแต่จริงๆหนูชอบนะมันบ่มีดอก49 41หนูก็ยังอยากได้เลขตัดเพิ่นอยู่ กะ FC หลายๆคนกะโทรมาเนาะค่ะโทรมาหาแม่ครู่ว่ายังอยากได้เลขตัดอยู่
อ่ะ บางยากกับโทรมาหาเลขตัดยังวะ
ค่ะก็ เลยว่าจะให้อยู่ค่ะแต่ งวด ที่เฮาเฮ็ดอันนี้เนาะค่ะแม่ครู่จัดบ่ครบเนาะค่ะจัด ของที่ ถวายเพิ่นน่ะบ่ครบเนาะค่ะก็เลยเห็นบ่ยังบ่ชัดเจนเนาะค่ะแล้วก็จังมาเมืองเนาะค่ะว่า ในนี่ ที่แม่ครู่ชอบที่สุดเนาะค่ะ แม่ครูจะชอบ38 37กับ38พอแม่ครูฝันว่าได้ขึ้นรถลงรถแม่ครูก็จะลดอยู่ตัวนี้ เนาะค่ะ
37กับ 38
แม่ครูจะลดแต่ตัวนี้ส่วน35ทำไมไม่พูดถึงแม่ครูว่ามันดังไหมคะตอนนี้มันดัง
ครับ
ถ้าเลขตัวใดดังมันจะหนีไหมคะ ถ้าหนีมันก็จะมาสองนี่แหละ คืองวดที่แล้วเนาะค่ะแม่ครูว่า95ค่อนข้างที่จะดังถ้ามันหนีมันก็จะหนีแต้มหนึ่งก็แม่นอยู่เนาะค่ะ
อ๋อครับ ครับ
หลักการนี่คือกันเนาะค่ะให้สังเกตมึงดีๆว่าเลขตัวไหนดังมันไม่หนีเยอะค่ะมันจะหนีแต้มเดียวเนาะค่ะตอนนั้นคือกันดังที่สุดคือ6006เนาะค่ะแม่ครู่ก็ใส่เลย61เนาะค่ะ
ครับ
นั่นก็ได้เนาะค่ะ งวดที่แล้วบังเอิญบ่มักซีซื่อๆก็ลดได้อยู่ฝันได้พร้อมเนาะค่ะแต่ว่าหันบ่มักค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลขของปู่ดำก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะสามารถวิ่นได้เด้อใน4ตัวนี้
ครับ
แล้วผู้ใดชื่นชอบเลขเล่าก็สามารถไปได้วิ่นเอาเด้อค่ะวิ่นจับคู่อยู่ในนี้แหละแต่แม่ครู่มั่นใจว่ามันอยู่ในนี้ น่าจะมาอีกเพราะงวดที่แล้วมันออก28งวดนี้ ก็25 35 38ยัง4ได้ค่ะ วิ่นเอาค่ะ สำหรับเลขลาววันนี้นะคะค่ะ สามารถเอา4ตัวนี้ไปได้ถ้าผู้ใดชื่นชอบที่จะไปลาวเพราะว่าเลขปู่ดำถ้าปล่อยใหม่ๆชอบเข้าลาวค่ะ
ครับไปเที่ยวเล่าวตำเล่าวนะครับเนาะ
ค่ะ
ในส่วนเลขตัดแม่ครูคือสิบ่ลงในคลิป
กะ
แม่นบ่ครับหรือจังได
คลิปนี้อาจจะไม่ได้เนาะค่ะเพราะว่าFC ก็โทรมาหลายเนาะค่ะก็คือ
แม่นครับในคอมเมนต์กับคอมเมนต์มาหลายครับ
เพิ่นกับมาติดตามบุญนำโชค บุญพารวยคนนั้นมีโชคเนาะค่ะรวยไม่เลิกจังสีเซียนน้อยพารวยจังสีใจบุญพาโชคจังสีเนาะค่ะคำพาพาโชคจังสีเพิ่นว่า ติดตามทุกช่องก็โทรมาทุกช่องเนาะเดี๋ยวเมืองช่องนี้ก็ยัง อยากได้อยู่ ลงให้แน่จังสีเนาะค่ะถ้ายังอยากได้แม่ครูก็จะลงให้เนาะค่ะก็จะลงให้คือเก่าเพราะว่า
ครับ
ในความรู้สึกของแม่ครูเนาะค่ะย่านว่าให้แม่ครูก็เลยบ่อยากลงจังซี่แม่ค่ะแต่ว่าค่ะ
ไม่อยากลงนะ
FC ยังชื่นชอบอยู่หรือว่าเลือกลองอยู่ก็จะให้คือเก่าค่ะ
คือที่ไปที่มาเป็นจังซี่ ที่ตอนนี้ก็คือ จะบ่อยากลงเลขตัดปานใด
ค่ะ
เนาะครับเนาะก็คือเดี๋ยวก็คือบอก FC ไปตรงๆรถบ่เป็นหยังเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ ก่อนหน้านี้ครับแม่ครูจะลงเลขตัดให้ทุกงวด
งวดแม่นค่ะ
ให้ทุกงวดแล้วบาดนี้ พ่อเลขตัดบ่ขาด
แม่นค่ะ
ครับ FC หลายๆคนก็สิ
ก็มาว่า
คอมเมนต์มาว่าโอ้ยไหนบอกว่าเอาไปถ่วงน้งถ่วงน้ำไหนบอกว่าไม่มาไหนบอกว่าไม่ออก
ค่ะ แต่
ถ้าไม่มีเลขตัดฉันถูกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืมแมน
ครับเขาสิว่าจังซี่กันมาส่วนหลายเนาะ
ค่ะ FC แม่ครู่ถึงบอกเนาะค่ะแม่ครู่ถึงบอกว่าการดูคลิปดูให้จบแล้วดูรายละเอียดให้ดี งวดที่แล้วไม่มีคำไหนเลยที่ปู่บอกว่าเอาไปถ่วงน้ำนะคะไม่มีคำไหนเลยที่ปู่บอกว่าเอาไปถ่วงน้ำปู่จะบอกว่านะคะเพราะเลขของปู่ดำจะเป็นปริศนาด้วยแล้วจะบอกตรงๆด้วยปู่บอกว่า สี่มันจะมากินข้าวคำว่าข้าวนี่ถ้าเป็นภาษาอีสานนี่คือเข่าเลยเด้ค่ะเข่าแล้วเนาะค่ะ สี่มันจะมากินข้าวแต่เพื่อนไม่ให้มันกินนี่แสดงว่าบุญวาสนาแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แล้วลูกศิษย์คนที่มาดูแลปู่นะคะมาดูแลปู่ใหม่เนี่ยเขาไม่รู้ว่า คำที่ปู่พูดอย่างนั้นน่ะมันตีความหมายว่ายังไงซึ่งตัวแม่ครู่นี่เวลาส่งเนาะค่ะเวลาส่งนี้เราจะไม่รู้ว่าใครเราพูดอะไรเขาต้องถามลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็เลยว่าเพิ่นตัดซีเพิ่นว่าเขาไปให้มันกินข้าวน้ำ เขาก็เลยตัดซีจังซี่เห็นไหมค่ะแต่ปู่ไม่ได้บอกว่าเอาไปถ่วงน้ำนั่นแสดงว่าเฮาตีความหมายเพิ่นบ่ถือเองเนาะค่ะ
อ่ะครับก็ที่แม่ครูพูดมาเนาะอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะทำความเข้าใจกับ FC ทุกท่านที่ติดตามแนวทางเลขตัดเลขดับหรือว่าเลขหลักของแม่ครูนะครับ
สี่ ค่ะ แมนค่ะ
ตัวเลขนั้นที่ให้มาเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น
ค่ะ แมนค่ะ
นะครับ บ่มีผู้ใดสิฮู้
หูว่าอันใด
ว่ามันสิออกตัวใด
แมนค่ะ
ตัดกับบ่ได้ใช่ว่า 100% เพราะว่าของพวกนี้มันบ่มีหยังแน่นอน
ค่ะ มันบ่มีหากมันบ่มีหากบ่มีหยังแน่นอน
นะครับเนาะ กับ จังไหนก็ต้องเข้าใจให้ตรงกันเด้อครับเด้อผิดถูกบ่ว่ากันเฮานำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง
ตรงกันค่ะ แมนค่ะ ค่ะแม่ครู่จะบอกอยู่เสมอว่า
ครับผม
ถ้าเฮามั่นใจเนาะค่ะมั่นใจว่า ตัวเลขนะคะตัวเลขที่เราได้จากสำนักอื่นที่เราเคยถูกกับเขา ให้มั่นใจเลยค่ะมั่นใจแม่ตะน้องก็ของเนี่ยคนมีโชคเนี่ยแม่ครู่ก็จะสอนเนี่ยค่ะบ่ต้องไปยึดติดน้ำอีหยังถ้าก็ของมั่นใจใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลยบ่ต้องไปยึดติดน้ำผู้นั้นผู้นี้เนาะค่ะแม่ครู่จะบอกอยู่จังสี่เสมอเพราะฉะนั้นเนาะค่ะก็คือเฮาให้เป็นแนวทางถ้าได้มองใดคิดว่ามันดีมันไอ้นี่จัดไปโหลดค่ะจัดไปเลยบ่ต้องมายึดติดกับแม่ครู่ก็ได้บ่ต้องไปนี่มั่นใจกับ ที่ก็ของได้ม่านไหมค่ะมั่นใจไปเลยค่ะค่ะ
เนาะ
ก็เอาเลขของปู่ดำกับมีซำนี่เนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ ค่ะ
โอเคครับ ครับผมก็ขอบคุณแม่ครูหลายๆเนาะครับเนาะมื้อนี้
ค่ะ
มาแบ่งปันแนวทางกับ FC ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ